สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่พี ที่ติดตาม เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราพาเจ้าดำเขาสากลงมาเล่น เที่ยวกับ วัวเมียนะครับผม เมื่อก่อนตัวนำหน้านี่จะเป็นเจ้ามานินนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ เป็นเขาสากเลยครับผม เออลูกวัวสวยๆครับผม พ่อมนักคิดกับวัวมั่งนี่น่าเลงยังครับ ยากยากครับ ตัวเล็ก เดี๋ยวเราพาเดินไปดูฝั่งนู้นกันมั่งนะครับ มาตัวเล็กมา น่ารักนี่สายเลือดวัวชนเป็นนะครับ วันนี้เราพาเจ้าเขาสากมา ชม บรรยากาศ เมียในตงนะครับผม <laughs> ร้อยวันพันปีไม่ค่อยได้มานะครับ วันนี้พอได้มาโฉบกัน นี่ลูกไอ้ตัวไหนผมจำไม่ได้เลย ชมตัวไหนไป เดี๋ยวรอเจ้าโค้งฟุ้งหัวเมียนี่มานะครับ เดี๋ยวผมตามมาโค้ง หนาผมเองนะครับ เลยแม้วัวแต่ละตัว นี่ไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้เก้าซักนี่วางดีมากครับวางสามสี่คนเลยครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปให้นะครับเพราะว่า เจ้าของเขาก็จะอ้วนไว้นะครับ เราก็ไม่คัดเขานะครับ ถ้าเขาอนุญาตให้ลงผมก็จะลง ดูแน่นอนนะแต่ว่าเจ้าของก็ไม่ให้ลง เฮ้ย ชิบหายแล้วกองเม็ดแล้ว โค้งกันมั่วเม็ดเลย ไอ้ชี้อย่าเดินเดียวจ้ะ เดินบ้าชี้นี่ เดี๋ยวต้องยุ่งมันไว้ก่อนเชือกมันปั่นกันตัวเดียวปั่นก้าหัวปูไม่ได้นะครับ ที่ไอ้ <laughs> พอปั่นก้า ไม่กี่วันก็ว่างเลยแล้วนะครับ นี่ลูกวัว นี่ลูกมานิ่นกันเนี่ยครับตัวนี้ ลูกเซ่อเซ่อมากนะครับ เนี่ยดอกนี่รออยู่อีก อีกนิดนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปเลี้ยงแน่นอนครับ รอรออยู่อีกสักนิด นี่ครับนี่ครับ นี่เราไปลักวัวเข้ามาเดินในหน้านะครับผม <laughs> ขโมยมาครับผม เอาเดี๋ยวมา เอาเดี๋ยวมา เร็ว เร็วดำ นี่เพิ่งเกิดไหม นี่เพิ่งเกิดไหม ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก มันเกิดไม่เลยนะครับ เพิ่งเกิดไม่สงสัยสงสัยเกิดไม่นานทีครับ แข็งแรงทุกตัว หน้าแรงนิดนะครับแต่ว่าบางนี้คนมันไม่ค่อยตก ถ้าได้คนสักจวงเนี่ยป้านเลย นี่ลูกหน้าจุดนะครับ นี่ลูกเจ้าหน้าจุด ตัวนี้ลูกตัวไหนผมไม่แน่ใจไอ้ที่อยู่ในป่าบอนเนี่ยครับ นี่เจ้าจี้นะครับ เดี๋ยวป่าเจ้าดำเข้าซากกับกับกอกนะครับผม มาเร็วกลับกอกกันมา มาเข้าซากมากลับกอกกันมา ไปอาบน้ำแล้วเร็ว ก็ตัดหญ้ามาให้เร็ว นี่นะครับหัวกุ้ง แม่วัวนี่ป้อมจังคายไหมวะ นี่ต่างกับโกกับ เล็กมามาจุ๊บกองจีมาอยู่ มาอยู่มาอยู่เจอตัวเล็กมา พ่อมจังไหนวะนี่ มาได้มา นี่วัวปั้น ลูกไกลไหมลูกโอ้ไม่ใช่ลูกไกล ลูกวัวชนแต่อยู่โบลจังตัวนี้ จุงไม่เดินได้แล้วครับปีปีเออจุงไม่เดินได้เลยครับ มุกนักแล้วครับผมมุกนักแล้ว <coughs> ถือถือกองมือหนึ่งจูงวัวมือหนึ่งมันสั้นๆนิดนะครับอย่าว่ากันครับผม อันนี้ถูกใจก็ ดีปีปีไปไม่ถูกใจอย่าด่ากันครับผม ไม่ก่อยลบพอปนี้ตึง ตอนเด็กไอ้มาไม่ก่อยมา ตอนเด็กป่าโดดข้ามคลองมานะครับผม นี่นะครับบรรยากาศโยนเส้งสักนิดนะครับเปิดพระอาทิตย์มันลงทางฝั่งตะวันตกนะครับ มากับคกไม่ ต้องจูงลบ นูกอกกับกอก กามกลองกันแล้วตัวเดียว มาอยู่ มา ก็ไปกินหญ้าดีกอก เมื่อก่อนต่างนี่คือต่างเดินของเจ้ามานินนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นดำเข้าซากแล้วครับผม มานินนะผมได้ลบมันนี่ดีนักกับ ยังไม่ได้ลงไปเยี่ยมมันไม่เทียบ เดี๋ยวว่างๆลงไปเยี่ยมมานินกันสักวันแล้วครับผม เพื่อจะเขา ยินดีให้ขึ้นนะครับ เลยน้ำเลยสมบูรณ์เนี่ยปีปีวะ เดินตัวล่างไม่ได้เดี๋ยวลงครับ เลยเนาะ แต่ที่ก็ไม่อยากลบนะ มาข้ามมา ข้ามมา นี่ น้ำตาสมบูรณ์แรงเที่ยวนี่ แต่งดินลาว แต่งดินลาว โชว์พี่ตายกับแต่งดินให้ดำนี่ เล่นดินได้จากวันนี่ น่านน่านน่าน เอาอย่าดำเออ เฮ้ย อืม แต่งไอ้ตัวนี้ต่างแต่งต่างๆครับ ครบสูตรเลยมัน น่านน่าน เลยแกก็โจ้จ้ะ เฮ้ยโจ้ปีปีดีเนาะ เอ้ยอย่ายิกนะเว้ยวิ่งนะเว้ย มา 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 กินยาแล้วมา นี่ขอกับขอ ของเจ้าฮิปโปกับเจ้าหมานินมาก่อนนะครับ มากินยาแล้วมา เจ้ากล้องไม่รู้ไปไหนเลย ผมแอบป่าวัวก็ไปเดินมานะครับ อ้วนเลยต้องให้มันลดน้ำหนักใช่ไหม มาดามา ได้สักเอื้อครับเย็นเย็น พามันไปเดินเล่นมาครับ สวัสดีพี่ๆทั้งสิบสองคนดูกันนะครับเนี่ยยาช่วย แกไปวียาในเปลงไม้นะครับ เก่งเร่งขนาดไหนเดี๋ยวผมมาดูซอยนะครับ <laughs> นี่ซอยวัวแกไปไอ้ก็ตำไม้ นั่นเลย นักอุด ประมาณนาว ห้าถึงเจ็ดโลได้ครับประมาณนั้นนะ เดี๋ยวยังไง ขออนุญาตให้พวกกันครับผม เลยเป่งหน้าเป่งหลัง วัวตายตาวันปอกเลยวันนี้ นี่ผมมาเลยเป่งหลังนะ เลยครับ เลยเป็นข้างไอเลืองครับเป็นข้างไอเลือง นี่ ดูดำกินหญ้านะครับไอ้เก้าจากผมตั้งชื่อให้ไอ้เก้าจากนะครับ เพราะว่าเก้ามันเหมือนจากเบื่อเลยครับ <laughs> ดูเก้าจากกินหญ้านะครับ ดูครับผม สวัสดีครับมีให้คอมเมนต์กันมาได้ครับผมมาพูดคุยกันแล้ว วันนี้ปีปีวุฒิดารุ่นไม่มานะครับ โปรเก้า โปรไอ้เก้านะครับ โปรเก้าจัดประยักนะครับผมไม่มานะครับวันนี้ มาเม่นกวนวันกวนนะครับงงเม็ดผมนึกว่าเคย วันนี้หายไปไหนครับผม ตาเห็นคลิปแล้วก็ก้าวมากันแล้วครับผม มาเม่นกวนๆกันได้ครับ แต่อย่าใจคำหยาบนะครับ เพื่อว่ามีเด็กมีอะไรเข้ามาดูเกรงใจเขานะครับผม แต่ถ้าว่ารุ่นเดียวนะวันนี้ก็จัดมาเลยครับผมกวนๆกันได้ครับนุกๆกันนะครับ นู่นๆเสียงรถเจ้าโค้งมาเลยครับ มาเร็วมาเร็วบิดมาดังโว้เลยเจ้าโค้ง เสียงรถเจ้าโค้งนะ นั่งนี่ผม นั่ง
ว่ากินยาเองมัน
ผมจะยาไม่ยึดไง เออไหนยาไม่
อืม
กับวันไหนอ่ะเนี่ย
แล้วทีนี้ว่างก็ก้อนกันแล้วอาก้อนไม่ว่างดอกเจ้าทุกเราว่างได้ที่ว่าวันเลย
เราตบเด็กวันที่แปดนี่นะ
เออ
สิบวัน
คือว่ากับที่ว่าวันเดียว
จริงมันต้องไปลงสิ้นเดือนเนาะ
มันเลยว่า
ตัวไหนก็ไม่กวน
ไม่รู้ตัวนึง
มันมีมันมีตัวเนื้อมักอยู่ตัวแล้วก็ตัวเนื้อน้อยอยู่ตัวนะ
มันนี่ไอ้ปีจัดไปเลยซึ่งมันว่าว่างตัวเจ้าซึ่งเราว่าเออกันว่างตัวเจ้าเราว่าว่างคนนะ
ครับกล้องเปื่อนต้มในตัวเขาดีอัน
ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นก็เคยเห็นต้องมา
ที่ว่าเขาดีอันนะ
เออ
อันในตัวอันมันเกิดว่ากับกล้องไปก้อนกัน แต่ไม่รู้ว่ากล้องไปก้อนตัวเดียวที่ว่ากับมันน้อย
กับไอ้ตัวนี้บนนี้
ไอ้นวลบางๆลอยๆ
เออเดี๋ยวว่ามันลอยๆนะเดี๋ยวว่า
ได้ ได้เข้า
เออเข้าเข้ามันยาวเดี๋ยวว่า
แต่ แต่น้ำหนักอันไอ้เนียนได้ได้กว่าไอ้นู้นมันว่างตรงหมดเลย
อืม
ขอบตรงหมด
กล้องนี่ก็เดี๋ยวปั้นอย่างนั้นไม่รู้คนไหน ว่างอยู่ไหน
ตัวไปตรงโป้วันก่อนว่างไหม ไหนเกี่ยวหน้าได้เลยกันเดี๋ยวว่ามันจนกูรุดตายอันเดี๋ยวว่ามันลูกวัวเลย
จบไปถึงโป้
ที่ว่าจนกับตัวเต้าต้มลูกวัวพอได้สี่สี่ปีถึงเลี้ยงว่าไปจนนะ
แล้ววันวันแกเราปั้นที่บ้านมานี่
รบก้นจ้องจ้อง รบรบที่ป้านไม่ใหญ่รบรบก้นนู่นนะ
เออแล้วเราที่บ้านนั้นมันเอาวัวได้มาชนนะ
ลูกวัวกูรู้ตาย
เออ
กล้องบีเจตัวเด้งไหม
ไอ้ตัวข้าวกับตัวตัวข้าวกับตัวนั้น
ตัวเก้ากล้องบีเจ เป็น เร็ววัน
เออแล้ววัว
ว่าว่างงาวันได้
พี่แรกว่ามันบางเปียบนี่
กล้องบีเจที่มาจัดไปยัก
เออแล้วไปจนพลื้อไหมเนาะ
เดี๋ยวก็จนเรียนช่องยำมื่นนี่
เออนี่ตัว
ว่างดีครับตาย
ไม่ก็จนแบบไม่
เนี่ยมันนะเกี่ยวว่างว่างบันเนี้ยซึ่งเข้ามาชวนนั่นนะเกี่ยวไปจนสาวจ้องมื่นจะมื่นแต่การเนี้ย
เออ
เหลือจนไม่เป็นคือจนนะมันกบกูน
เออ
นั่นก็ว่าโอ้ย
ไม่ก็จนพลื้อวัวตัวไอ้นุ่มไต่โต๊ะว่าไม่เคยไม่กี่นาทีวิ่ง
เป็นโรงนี่มากัน
เออ แต่ก็ล้านพี่ไม่ไม่ลงไปเคียงพื้น หัวดีอยู่อย่างนั้น ไปเคียง
จนหลวงปู่
เออแกเป็น
ขูนี่วันที่จ้องอะ หลวงปู่วันนี้ก็
ร่อง
ผมไม่ได้เลย
วันที่ปุ๊บ โอ
วันที่จ้องผมไม่ได้เลยวันผมรับ
้ ไอ้มีน้อย
อ๋อ
จนกับกล้องเนี่ยจ้า ไอ้หลังก้านเนื้อปัตตภีไอ้ตัวเกี่ยววันนะไอ้
อ๋อ
ดวนตาลาเนี่ย
อืม ผมไม่ได้เลยวันที่จ้องผมรับ <laughs> งานใกล้กันวันนั้น
ก็ ไม่มีเลยเนี่ยมันลงตั้งแต่ หัวนู่นใหญ่ว่าเบิกเบิกนู้นนะ มันบอกวัดกำลังได้เลยสักครั้งมันโยมเลย
จูไม่ได้เลย
มันโตไม่ได้มันก็โยม เกียร์หน้ามันหัวเราหัว
เฮ้ยไม่ลงไปตี
ไม่ไม่ไม่ ไม่เดี๋ยวมันไปจุดกินเรากินตัวเรา
ไปโคนเลยจ้ะ เที่ยวโรงเรียนเบนนะ อืม ผมว่าตอบกาเบียนแต่ว่า บ่าวว่าอย่าว่าง เที่ยวว่ามันเพื่อว่ามันช่วยกลาง แต่นี่ใหญ่มาก อันนี้ได้ใหญ่กันแต่ว่าไอเบนมันโตจริง แต่ก็อีกตัวนึงไอ้ตัวเขาดีอันนี้มันเคยวางกล้องปีกว้านอยู่ถึงพวกไม้เช็คปีกว้านมันโตไปปีกว้านไม่รับ จ้องได้ถึงก็ไม่โตเพราะว่า กิ่งใจปีกว้านเชื่อแกต่ำเลย ถึงก็
เออมันก็โตไปฮะว่าตัวมาไปจานเลยว่าไปเลยหัวว่า อยู่ว่างซึ่งเราเราว่าเร็วซึ่งจะทำมาเร็วของวันว่างมันน้อย มันวันนี้ต่อเช้าว่างว่างต่อเช้าวะ
อืม อ๋อ
เราว่าว่างต่อเช้าหัวเราขึ้นว่างเลยวันที่เป๊ะนี่
อย่าเก็บมากปล่อยวางวะ
เออหัวเราไม่ใช่แค่เลยใช่ไหม
เดือนหนึ่งวางหุ้นอย่างได้เลย
ตัวเดือนมันก็ได้คน
ไอ้วางจ้างกำเนื้อนี่ไอ้นี่มันปีเลยปีกลั้น
ที่ ว่างเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าแค่
ได้มาว่างจงก็มั่งเกนได้ จุงจงก็เว้นไม่เลย
มีรั้วว่างเลย คนด้วยมันไม่รู้เขาว่างไม่ เป็นลำอยู่กับเดียว
ตัวไล่อะ
ฮะ
ตัวไล่อะ
ตัวนู้น
อ๋อนึกว่าตัวไล่ กล้องที่นิ่นไหม
ไม่รู้เคย
อ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับผมพี่ท่าน เยอะเลย ก็ตัวอันนี่แต่ว่าไหนเกี่ยวอันนั้นได้เลยเป็นจักสิบนาทีอะ แต่
นี่
ไอตัวที่ผมจ้องง่ายตัวนู้นนั่นเข้าดีแล้วคิดแต่ว่า มันลอย
เออมันอยู่ลอยๆเห็นเลยนะ
มันอยู่ลอยบางบาง
พอเรายืนได้ไหมอยู่
อ๋อไอ้นู่นเลยต้องตามไอ้นู่นยืน
ยืนไม่ได้ใช่ไหม
ต้องตามไอ้นู่นยืนได้ไหม
เออบอกปีจาว่าตัวนั้นมันบางเกิน ปีจาว่า หน้ากันไม่
วางกล้องบีกวนได้ไม่กินอ่ะที่รู้กล้องบีกวนไม่ได้
อืม
อันตัวนั้นเลยวางกล้องบีกวนที่ผมไม่เลย แต่ผมอยากวางตัวเขาเบมดูตัวต่ำๆดู สามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบโลได้มั้ง น้ำหนักอันนงแต่นี่แต่ว่าปลายว่างอันปีแต่นี่สักสามปลายได้ แต่ถ้าว่าดึงดึงอันนั้นได้ ผมไม่ถูกตาม ก็เบเบจุงกว่าดีนะจุงกว่าร้อย กอดกันได้แต่ว่ากันเล็กยุ่งกันได้
กันยิ่งเราก็ได้เล่นไว้
เดี๋ยวผมตัวหาแกเลย เดี๋ยวจบได้ไปเพียงนั้นนะครับตุลาเรื่องว่าแป๊บเดียว เดี๋ยวผมตัวหา